สวัสดีน้องชายทุกคนกันด้วยนะครับกลับมากันอีกแล้วสำหรับ Tei CH ที่ไม่ได้อัดคลิปมาน่าจะ 2-3 วันแล้วโอเควันนี้เราจะลง 2 คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะลงรีวิวตัวพาร์ทก่อนแล้วก็อีกตัวนึงจะเป็นอีกลิสนะครับผมเดี๋ยวเราจะยืมรหัสคนดูมานะครับเพราะว่าตอนนี้ผมไลฟ์อยู่นะเป็นเวลาตี 4ยังไลฟ์อยู่โอเคมาวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวพาร์ทนะครับผมเขาเรียกว่าพาร์ท30จากที่ทดลองเล่นมาน่าจะ 2 ชั่วโมงได้นะครับถือว่าโอเคนะเพิ่ม damage แรงอยู่นะครับประมาณ 18% น่าจะใช่นะมันจะบวก 3% ทุกๆ wave นะตันแค่ 18% นะครับตัวนี้ก็ได้จากพาร์ทแล้วพี่ก็จัดมาแล้วเลเวล10นะครับโอเคมาเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ทุกคนดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเคไปดูดีกว่าไปทีมงานลุยน้องมานี่คนดูตามแล้วนะครับเราก็จะเล่นด่านนี้นะครับผมเพราะว่าผมกำลังเก็บถั่วนะครับเอามาอีโวเบจิต้านะครับผมไป เข้ามากดเลย เราจะรีวิวแบบไวๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่เรามีเงินแล้วกันเพราะว่ามันใช้เงินอัพค่อนข้างเยอะนะทุกคนโอเคครับตอนนี้นะครับผมก็เงินพร้อมแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะลองวางเบจิต้านะครับกับ sung jin woo นะทุกคน เอาวางแค่เบจิต้าก่อนนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่143นะครับถ้าผมวางตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น ยังรอก่อน คือมันจะเพิ่มตาม wave นะครับเดี๋ยวผมวาง sung jin woo ไปด้วยนะมันก็จะบวก 3% ใช่ป่าวะ เห็นไหมอันนี้บวก 0.5 เดี๋ยวรอ wave 10ก่อนรอ wave 10 up ไปก่อน ปึ๊บจาก143นะเพิ่มป่าวะ รอแป๊บนึง wave 10ได้เห็นนะบวก 3% กลายเป็น147โกงนะเว้ยเนี่ยแล้วอ่านดูครับ passive เนี่ยบวก 3% ต่อ wave นะครับสำหรับ unit ที่อยู่ในวงนะครับทุกคนในระยะของมันอะ ระหว่างได้2ตัวนะครับแล้วก็มากสุดได้แบบ max สุดก็คือ 18% ถือว่าเยี่ยมนะครับทุกคนตัวนี้เอาไปเลยประมาณนี้ครับรีวิวก็เดี๋ยวผมจะลองให้แบบเห็นปะบวกแล้วบวกเยอะนะจาก 1,430 กลายเป็น 1,510 นะครับก็เพิ่มมาเกือบ100เยอะนะครับถ้าตัวนี้ EO แล้ว damage แรงๆก็เพิ่มเยอะนะ 18% อะถ้าเพิ่ม2ตัวจะเพิ่มป่าวะหัวลองวิจัยเลยนะ151 151ปั๊บ ไม่เพิ่มปะไม่เพิ่ม เพิ่มป่ะ ไม่น่าเพิ่มไม่น่าเกี่ยวนะครับไม่น่าเกี่ยวละน่าจะทับกันไม่น่าเกี่ยว ใช่ป่าวะ155ลองขายดิ ไม่เกี่ยวน่าจะได้แค่ตัวเดียวครับเผื่อแบบวงไม่พอก็วางตรงอื่นอะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวจาก Battle Pass นะครับเวล30ใครที่อยากจะได้เลยก็ยัดเลยครับผมน้องชายประมาณ10เวล999 Robux นะถามว่าคุ้มไหมผมว่าถ้าสำหรับผมเอามาเล่นก่อนก็โอเคครับ แต่ถ้าใครไม่รีบก็ชิวๆก็ค่อยเก็บไปก็ได้ครับสำหรับ Battle Pass โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับคลิปน่าจะไม่ถึง5นาทีนะคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ถึงสัก50ไลค์เดี๋ยวพี่จะทำคลิปสุ่มหาไอ้ buff ระยะให้มันนะครับอันนี้คือมันยังไม่สุดไงอาจจะหาอีกนะครับถ้าถึงสัก50ไลค์ของไม่เยอะนะครับแต่คลิปต่อไปน่าจะเดือดครับรีวิวอีกลิสนะครับทุกคนโอเคก็สำหรับวันนี้ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและอย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop ด้วยนะมีบริการรับ AFK แล้วนะครับ24ชั่วโมง48ชั่วโมงนะครับไปละบ๊ายบาย see you ทุกคนจุ๊บๆไปเลยครับน้องชาย